สวัสดีค่ะปิยวรรณ กุวลัยรัตน์จากโรงพยาบาล Paknum Chumphon นะคะ วันนี้ขอนำเสนอนวัตกรรมที่ชื่อว่าแอปพลิเคชัน U-Drug เพื่อการเข้าถึงข้อมูลยาผ่าน QR Code ที่ใช้เชื่อมต่อข้อมูลยา แล้วก็ข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วย จากฐานข้อมูลของโรงพยาบาลเข้าสู่สมาร์ทโฟน ซึ่งจะทำให้สามารถใช้ได้จากทุกที่แล้วก็ทุกเวลา เหตุผลของการพัฒนานวัตกรรม เนื่องจากว่าโรงพยาบาลได้พัฒนาเข้าสู่ Smart Hospital ก็ได้ใช้ความก้าวหน้าของเทคโนโลยี โดยผ่านสมาร์ทโฟน เพิ่มช่องทางในการเข้าถึงข้อมูลยา แล้วก็ข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วยแต่ละราย นอกจากนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอดระบบ Medication Reconciliation ระบบการเฝ้าระวังการแพ้ยาโดยที่ไม่จำกัดในการเข้าถึงจากทุกที่ทุกเวลา อีกอย่างที่ทำให้นวัตกรรมนี้สามารถประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ก็คือวิกฤตของสถานการณ์โควิด ที่ต้องปรับการบริการสู่ New Normal การลดความแออัด โดยการให้บริการการส่งยาทางไปรษณีย์ทำให้ผู้ป่วยส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ได้รับคำแนะนำจากบุคลากรโดยตรง เราจึงได้มีการเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงข้อมูลยา แล้วก็ข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วยกลุ่มนี้ขึ้น เป็นการเติมเต็มการบริการแบบ New Normal สำหรับแนวคิดของนวัตกรรมนี้นะก็คือการใช้ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมกับการจัดการข้อมูลของผู้ป่วยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ไปสู่โทรศัพท์มือถือของผู้ป่วย แล้วก็ทีมสหวิชาชีพเนี่ยมีแนวคิดของการใช้แนวคิด Lean ในการลด waste และก็ defect ของระบบเอกสารเดิม ซึ่งมีโอกาสของการสูญหาย และนอกจากนี้ยังลดการรอคอย ลดการทำงานซ้ำ นอกจากนี้แล้วยังตอบคำถามในเรื่องของ social distancing ในการลดความแออัดในการบริการอีกด้วย กระบวนการพัฒนาที่สำคัญของแอปพลิเคชัน คือทีมสหวิชาชีพจะศึกษาความต้องการใช้ แล้วก็การสื่อสารข้อมูลของผู้ป่วย ทั้งในส่วนของบุคลากร แล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยกับประชาชนทั่วไป และมีการศึกษาถึงชุดข้อมูลที่ต้องการใช้ เพื่อนำมาสร้างโครงสร้างของมาตรฐานข้อมูล แล้วก็นำเงื่อนไขดังกล่าวนี้ไปสู่รูปแบบของแอปพลิเคชัน เพื่อการเขียนชุดคำสั่ง SQL หลังจากนั้นแล้วก็นำชุดคำสั่งไปออกแบบการแสดงผลจอภาพของแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่าย โดยมีเงื่อนไขตามโครงสร้างของข้อมูล หลังจากนั้นก็ได้นำเอาชุดคำสั่งนี้ไปทำการทดสอบ แล้วก็หา gap ของโปรแกรมเพื่อการหาโอกาสในการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับปัญหาที่เราเคยเจอจากการทดสอบระบบก็คือในการใช้เว็บแอปพลิเคชันนอกสถานที่เนี่ยทำให้เกิดความล่าช้าทีมก็เลยได้มีการปรับปรุงชุดคำสั่ง SQL โดยใช้หลักการ Store Procedure ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพของการ Query ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น และมีส่วนของข้อมูลที่แสดงรายละเอียดได้ไม่ครบถ้วนก็สามารถแก้ไขการออกแบบของการแสดงผลให้กรองข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้น อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือในการใช้งานผ่าน QR Code ต้องใช้การประชาสัมพันธ์ สิ่งที่ทำให้นวัตกรรมนี้สามารถสำเร็จลงได้ คือการพัฒนาร่วมกันของระบบยา ทีมสารสนเทศ ทีมสหวิชาชีพต่างๆ เพื่อการออกแบบสารสนเทศที่เหมาะสมกับขนาดของข้อมูล แล้วก็มีการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลกับระบบการให้บริการ เพื่อให้ การออกแบบแอปพลิเคชันเนี่ยเหมาะสมกับผู้ใช้ให้มีส่วนร่วมในการช่วยสะท้อนความคิดเห็นกลับมา ในด้านของระบบความปลอดภัยของข้อมูล มีการใช้ตัวของเซิร์ฟเวอร์สำรอง ซึ่งมีการ replicate ข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้ฐานข้อมูลของโรงพยาบาลเนี่ยมีความปลอดภัย และการเข้าถึงมีการป้องกันในเรื่องของ Privacy ของผู้ใช้โดยใช้หมายเลขบัตรประชาชน การนำผลของนวัตกรรมแอปพลิเคชัน U-Drug ไปใช้เมื่อผู้ใช้สแกน QR Code จะเป็นการลิงก์เข้าสู่ URL เมื่อเปิดเข้าไปจะพบกับเมนูทั้งหมด 6 เมนูหลัก เมนูแรกนะคะ เมนูตรวจสอบรายการยาเนี่ยจะเป็นเมนูหลักที่ใช้ในการเข้าถึงข้อมูลยาของผู้ป่วยแต่ละราย เวลาที่กดหมายเลขบัตรประชาชนแล้วเนี่ยจะสามารถแสดงรายการยา แล้วก็รายการการมาพบแพทย์ของผู้ป่วยเนี่ยได้ 5 visit ล่าสุด สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้มาในการเปรียบเทียบกันได้ ถ้าหากว่ามีการตรวจร่างกายเนี่ยจะแสดงผลแลบทางผู้ป่วย แล้วก็บุคลากรที่ใช้โปรแกรมนี้ก็จะสามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้ว่าค่าแลบเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงของการใช้ยาอย่างไรบ้างนะคะสำหรับปุ่มเมนูอื่น ๆ เกี่ยวกับความรู้เมนูในด้านของคำถามคำตอบ แล้วก็เมนูถามตอบ การนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของ medication reconciliation การตรวจสอบการแพ้ยา การใช้ในการเยี่ยมบ้านในชุมชน อสม ใช้ในการตรวจสอบข้อมูลยาของผู้ป่วยในความรับผิดชอบ ผู้ป่วยที่รับยาทางไปรษณีย์เนี่ยใช้ในการตรวจสอบยาที่ได้รับความภาคภูมิใจจากการวิเคราะห์ผลสำเร็จของการใช้นวัตกรรม พบว่าความพึงพอใจอยู่ในระดับสูงถึงสูงมาก จากการพัฒนานวัตกรรมนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักวิชาการคอมพิวเตอร์ทีมของโรงพยาบาลปากน้ำชุมพรในทุกท่านที่ทำให้นวัตกรรมนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอบคุณค่ะ